เอาละครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูนะครับคราวนี้เราก็มาถึงใบสรุปแล้วนะครับกว่าจะไปเป็นใบสรุปใบนี้ได้เนี่ยครูก็ให้นักเรียนได้ดูในใบงานหลายใบมาก่อนหน้านั้นเราก็ได้ทำกันทีละใบทีละใบทีละใบเพื่อเป้าหมายเดียวก็คือใบสรุปใบนี้แหละนะครับวันนี้ครูจะมาสรุปความรู้นะครับของตัวชี้วัดในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับให้เราดูว่านะครับพืชเนี่ยนะครับที่เราเรียนกันไปจริงๆแล้วมีด้วยกัน2กลุ่มใหญ่ๆนะครับโดยนักเรียนดูไปด้วยแล้วก็จดใส่สมุดไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูนะครับส่วนภาพไม่ต้องวาดละเพราะครูเชื่อว่าภาพเหล่านี้หนูเคยเจอมันมาแล้วนะครับ ให้หนูจดความรู้ที่เป็นตัวหนังสือใส่ในสมุดทำให้เรียบร้อยนะครับก็เป็นคะแนนอีกคะแนนหนึ่งให้กับพวกเรานะครับเอาครูจะสรุปให้นะจากการที่ได้เรียนกันมา พืชแบ่งเป็น2กลุ่มครับกลุ่มที่เราเรียนไปทั้งหมดนั่นนะเขาเรียกว่ากลุ่มของพืชมีดอก กลุ่มของพืชมีดอกหมายความว่าคือพืชนั้นจะใช้ดอกในการขยายพันธุ์ จริงๆแล้วโลกเราไม่ได้มีแต่พืชมีดอกอย่างเดียวนะครับโลกเรามีพืชที่ไม่มีดอกด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปว่าพืชไม่มีดอกเช่นพืชอะไรบ้างแล้วมันขยายพันธุ์อย่างไร โอเคนะครับทีนี้ในการเรียนของครูเนี่ยครูจะแบ่งพืชออกมาเป็น2ฝั่งเลย ฝั่งด้านนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ฝั่งด้านนี้เป็นส่วนหนึ่งนี่คือส่วนที่เป็นของทางด้านนี้ทั้งหมด ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของอีกทางด้านหนึ่งทั้งหมดนะครับดังนั้นพืชมีดอกครูจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว กลุ่มของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว โอเคนะ เอาหนูก็ใช้วิธีการหยุดเอาแล้วก็จดนะครับเมื่อหนูจดเสร็จหนูก็กดเล่นต่อ2ครับก็คือกลุ่มของพืชใบเลี้ยงคู่ นั่นแสดงว่าเป้าหมายของครูก็คือว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ย นะครับเปรียบเทียบไปได้ว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่มีโครงสร้างแตกต่างกันอย่างไร แล้วดูจากโครงสร้างภายนอกของมันหนูบอกได้เลยว่านี่คือใบเลี้ยงเดี่ยวแน่นอนนะนี่คือใบเลี้ยงคู่แน่นอน หรือถ้าเกิดดูโครงสร้างภายในของมันหนูก็ต้องสามารถบอกได้ว่านั่นคือลักษณะโครงสร้างใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นเพราะอะไรเป็นรากเพราะอะไรเป็นลำต้นเพราะอะไรถ้าหนูตอบได้แบบนี้โอ้โหบทนี้หนูผ่านฉลุยเลยเชื่อครูนะครับหนูจะเป็นคนเก่งแน่นอนเลยครับอ้าวคราวนี้กลับมาดูทีละส่วน พืชประกอบด้วยส่วนแรกครับก็คือส่วนของราก รากพืชนี่ทำหน้าที่อะไรครับเราเรียนไปแล้วรากพืชทำหน้าที่ในการอะไรครับ ก็คือยึดก็คือให้ลำต้นอยู่กับที่ หน้าที่ในการหาน้ำและแร่ธาตุนั้นรากของเราคือทำหน้าที่ในการ ยึดลำต้นให้ตั้งตรงอยู่ได้นี่คือลักษณะหน้าที่ของราก ซึ่งรากนั้นถ้าเกิดเรามองโครงสร้างภายนอกของรากเราถอนพืชออกมาเลยเราพบว่ารากโครงสร้างภายนอกของรากมีรากเป็นแบบนี้ กับ มีรากเป็นแบบนี้ ดังนั้นรากจึงแบ่งออกเป็น2ระบบใหญ่ๆนะครับในระดับประถมครับแบ่งเป็น2ระบบใหญ่1ก็คือถ้าเกิดเป็นระบบรากแบบนี้ที่มีรากใหญ่ๆยาวๆแล้วก็มีแตกแขนงทางด้านข้างอย่างเงี้ย เราเรียกว่าระบบรากแก้วครับ ถูกต้องไหมครับหนูตอบถูกไหม เราเรียกว่าระบบรากแก้ว แต่ถ้าเกิดกลุ่มของรากที่มีขนาดเท่าๆกันแบบนี้ ขนาดจะใกล้เคียงกันเกือบทั้งนั้นเลย ของรากจะมีขนาดใกล้เคียงเกือบทั้งนั้นเลยแล้วมักจะอยู่กันเป็นกระจุกนะครับมันจะไม่ค่อยมีรากแก้วแล้วล่ะนะครับอยู่กันเป็นกระจุกเลยเราเรียกรากแบบนี้ว่าระบบรากฝอย นะครับโทษทีครับระบบรากฝอยขอแก้นะ ระบบรากฝอยครับ ปุ๊บ ระบบรากฝอยนะ โอเค กูก็ไปวางนะครับ โอเค ระบบรากแก้วกับระบบรากฝอยโอเคนะนั้นรากมีด้วยกัน2ระบบก็คือระบบรากแก้วกับระบบรากฝอยซึ่งถ้าเกิดเป็นรากแก้วนั้นจะมีรากหลักเขาเรียกว่ารากแก้ว ส่วนรากที่แตกออกไปจากรากแก้วเขาเรียกว่ารากแขนง นะเรียกว่าแขนงครับเรียกว่าแขนงซึ่งแน่นอนครับจะมีความแข็งแรงมากกว่าเพราะมันหยั่งลึก นะครับหยั่งลึกลงไปเลยแต่ทั้งรากระบบรากแก้วและระบบรากฝอยมันเป็นระบบรากที่เกี่ยวข้องกัน ยึดเพื่อให้ลำต้นสามารถอยู่ได้แต่ถ้าเกิดหาอาหารและแร่ธาตุจริงๆมันไม่ใช่ราก2ตัวนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าขนราก นะครับเรียกว่าขนราก โอเคนะเรียกว่าขนรากขนรากก็คือขนเล็กๆครับขนเล็กๆซึ่งขนราก1เส้นเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย ขนราก1เส้นจริงๆมันก็คือเซลล์1เซลล์ นะครับ มันก็คือเซลล์พืช1เซลล์เลยที่มันยืดออกไป เพื่อช่วยในการหาน้ำและแร่ธาตุแล้วมันก็มีอายุจำกัดด้วยมีอายุประมาณ 7-10 วันมันก็ตายไปนั่นขนรากจึงเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุ ซึ่งแสดงว่าระบบรากแก้ว ระบบรากฝอย ต่างก็มีขนรากที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุ มันยืดออกไปครับเพื่อไปดูดน้ำแร่ธาตุเห็นไหมครับอีกภาพหนึ่ง พอมันเอาน้ำแร่ธาตุเข้ามาได้มันก็จะส่งไปยังส่วนข้างในของพืช ก็คือระบบท่อลำเลียงซึ่งเราเรียนไปแล้ว ก็ส่งต่อไปยังระบบท่อลำเลียงโดยผ่านชั้นต่างๆเข้าไปซึ่งหนูไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามีชั้นอะไรบ้างแต่รู้อย่างเดียวว่าในต้นมีท่อลำเลียงอยู่ ซึ่งหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุก็คือขนราก ซึ่งพบได้ทั้งระบบรากแก้วและก็ระบบ ไม่จะพบได้ระบบรากแก้วกับระบบรากฝอยมีทั้งสองระบบเลยที่จะมีขนรากในการดูดน้ำและแร่ธาตุนะครับเอาละคราวนี้ต่อครับ ดังนั้นคำถามต่อไปครับเรามาดูโครงสร้างภายในของพืชกันบ้าง ภายนอกจบแล้ว นะครับซึ่งเราพบว่าระบบรากฝอยนั้นพบได้ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ดิ่งลงมาเลยครับ ส่วนระบบรากแก้วนั้นพบได้ในพืชใบเลี้ยงคู่ ซึ่งจะมีความแข็งแรงมากกว่านั้นต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ส่วนใหญ่มักจะสูงใหญ่โตได้นะส่วนใหญ่จะสูงใหญ่โตได้เลย คราวนี้เรามาดูโครงสร้างภายในกัน ถ้าโครงสร้างภายในครับบอกเลยว่า เราสังเกตได้ไงว่าคือรากครับถ้าเราผ่าราก จุ๊บแล้วมองเข้าไปข้างใน เราสังเกตส่วนนี้ครับ มันจะกว้างมาก นี่ส่วนนี้โทษทีนะครับส่วนนี้ครับ มันจะกว้างมากเลย ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราเรียนระดับที่สูงขึ้นมันมีชื่อเรียกนะครับแต่ครูไม่รู้จะอธิบายให้เด็กประถมฟังได้ยังไงมาเรียกว่าชั้นคอร์เทกถ้าเกิดเราเรียนระดับสูงขึ้นเอาง่ายๆว่าชั้นนี้ของรากกว้างมาก ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการสะสมสิ่งต่างๆของพืชไว้ที่นี่นะครับซึ่งกว้างมากเกี่ยวข้องกับการสะสม มันคือรากแน่นอน ถ้ามันกว้างมันคือราก จำ concept นี้ก่อนถ้ากว้างคือราก แล้วใบเลี้ยงคู่ก็เป็นเหมือนกันไหม ใบเลี้ยงคู่ก็กว้างครับ กว้างเหมือนกันเห็นว่า ก็เกี่ยวข้องมันคือรากแน่นอนถ้ามันกว้างมันคือรากนี่คือ concept เลยครับถ้ากว้างคือรากคราวนี้พอดูโครงสร้างภายในครับ โครงสร้างภายในเราพบว่าเราเห็นสีฟ้าไหมครับนี่ สีฟ้าเนี่ย สิ่งนี้เขาเรียกกันว่าท่ออาหารครับ เราเรียกกันว่าท่ออาหาร เรียกว่าท่ออาหารโอเคนะตอนนี้หนูไม่ต้องวาดภาพนะครับเพราะเราเคยเรียนไปแล้วหรือจะวาดคร่าวๆก็แล้วแต่นะ ต่อไปครับไอ้สีเหลืองที่หนูเห็นนี่คือสีเหลืองครับ เขาเรียกกันว่าท่อน้ำเรียกว่าท่อน้ำครับ เรียกว่าท่อน้ำนั้นท่อน้ำของพืชจะอยู่ข้างในท่ออาหารอยู่ด้านนอกนะโดยจะมีสีม่วงคั่นกลางระหว่างท่อน้ำและท่ออาหารซึ่งมักจะพบได้ในกลุ่มของพืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นนะครับส่วนใหญ่นะเขาเรียกว่าแคมเบียม การที่พืชมีแคมเบียมมีประโยชน์อย่างไรครับ ทำให้พืชนี้มัน สามารถสร้าง ครูเขียนให้สวยๆดีกว่า สามารถสร้าง ท่อน้ำ แล้วก็ท่ออาหาร ใหม่ ได้ตลอด ดังนั้นพืชกลุ่มนี้จึงไม่มีวันตายเพราะมันมีแคมเบียม ไม่ตายตายยากมากอยู่ได้เป็น 3,000 ปีได้เลยอยู่ได้เป็น100 ปี 1,000 ปีได้เลยเพราะมีแคมเบียมทำให้มันไม่ตายครับเพราะมันมีแคมเบียมอยู่นั่นแคมเบียมจึงเป็นเนื้อเยื่อที่มีความสำคัญมาก ทั้งหมดนี้เขาเรียกรวมกันว่าอะไรเดียเขาเรียกรวมว่ากลุ่มท่อลำเลียง ซึ่งเราพบว่าพืชใบเลี้ยงคู่นะใบเลี้ยงคู่ มันจะมีกลุ่มท่อลำเลียงเนี่ยไม่เกิน5แฉก เราดูแฉกดิ1แฉก2แฉก3แฉก4แฉกเห็นไหมเนี่ย4แฉก1 2 3 4มี4แฉก คือไม่เกิน5แฉกเมื่อไหร่นั่นคือโครงสร้างภายในรู้ได้ไงว่ารากตรงนี้กว้าง รู้ได้ไงว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่แฉกไม่เกิน5แฉก จบครับนี่คือลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่สรุปว่าเรียงตัวเป็นระเบียบไหมเป็นระเบียบครับ กลุ่มท่อลำเลียงมันมีการเรียงตัวกันเป็นระเบียบ และก็มันก็ไม่เกิน5แฉกด้วย ไม่เกิน5แฉกด้วยนี่เรียงตัวเป็นระเบียบและไม่เกิน5แฉกด้วยนี่คือโครงสร้างภายในของราก รู้เลยว่านี่คือรากแน่นอนโอเคนะครับเห็นปั๊บตอบได้หนูสุดยอดเลย ต่อไปครับเรามาดูกันต่อทีนี้ถือว่าครูแบ่งตามเกณฑ์กลุ่มท่อลำเลียง ภายในมันจะดูรู้เลยว่านั่นเป็นรากเดี่ยวหรือรากคู่จะดูรู้เลย ต่อไปครับสิ่งนี้เหมือนกัน หนูเห็นสีเหลืองไหม สีเหลืองเขาเรียกกันว่าท่อน้ำ ท่อน้ำเหมือนกันเลยนะครับเมื่อกี้ ส่วนสีฟ้าก็คือท่ออาหาร แต่สังเกตไม่มีแคมเบียม ที่ครูระบายสีแดงให้ดูคือต้องการแสดงให้รู้ว่าเนี่ยมันเรียงได้มากกว่า5แฉก1แฉก2แฉก3แฉก4แฉก5แฉก6แฉก7แฉกอู้เกิน5แล้ว นั้นกลุ่มท่อลำเลียงทั้งหมดก็คือเกิดจากท่อน้ำอาหารรวมกันเราเรียกว่ากลุ่มท่อลำเลียง ซึ่งกลุ่มท่อลำเลียงเรียงตัวเป็นระเบียบไหมคำตอบเป็นระเบียบครับ มากกว่า5แฉกไหมคำตอบมากกว่า5แฉกครับ ตรงนี้นะครับก็ตอบได้ว่าเป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ้าวสรุปอีกรอบนะครับ การที่ดูโครงสร้างภายในแล้วรู้ว่าเป็นรากดูได้ยังไงครับ ตรงนี้กว้างครับ ตรงนี้กว้างครับเพราะรากมักเกี่ยวข้องการสะสม2ครับกลุ่มท่อลำเลียงข้างในเป็นระเบียบไหม เป็นระเบียบครับเป็นระเบียบไหมเป็นระเบียบครับ3ครับรู้ได้ไงว่าเดี่ยวว่าคู่ดูจำนวนแฉกครับถ้าแฉกมันไม่เกิน5แฉก มันคือราก คู่ครับแต่ถ้าเกิดเกิน5แฉกเมื่อไหร่ มันคือรากเดี่ยวครับจบนี่คือโครงสร้างของรากทั้งโครงสร้างภายนอกและภายใน คราวนี้มาถึงลำต้นกันบ้าง ลำต้นของพืชครับเราจะรู้ยังไงว่าเป็นลำต้น รู้ได้ไงเป็นลำต้นแล้วไม่ใช่ราก แล้วรู้ได้ไงเป็นลำต้นเดี่ยวต้นคู่เอาละ concept ของลำต้นก็คือ 1หน้าที่คือชูกิ่งก้านใบ จริงไหมครับมันโผล่จากรากขึ้นมาหน้าที่คือชูกิ่งก้านใบเพื่อจะไปหาแสงเพื่อจะการสืบพันธุ์ในต่างๆเยอะแยะเลย2ครับ เป็นทางผ่านของสารต่างๆเพราะว่าในลำต้นจะมีระบบท่อลำเลียงอยู่ โอเคนะครับอ้าวคราวนี้ครับเรามาดูกันต่อโครงสร้างภายนอกของรากนะครับ เรารู้เลยว่าเป็นลำต้นแน่นอนไม่ใช่รากเพราะว่าลำต้นต้องมี1มีข้อครับ ต้องมีข้อ ต้องมีข้อปล้อง2ครับต้องมีตา เพื่อจะไม่เกิดกิ่งใหม่เกิดยอดใหม่ต้องมีตาแต่รากไม่มี รากจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ถ้ามีข้อปล้องมีตาเมื่อไหร่คือแน่นอนคือลำต้นแน่นอนแต่พืชลำต้นใบเลี้ยงคู่จะเห็นข้อปล้องไม่ชัด แต่ถ้าเกิดใบเลี้ยงเดี่ยวเห็นข้อปล้องชัดเจน นี่ครับนี่คือข้อ สิ่งที่เราเห็นนี่คือข้อครับ เห็นไหมนี่คือข้อ จากข้อถึงข้อเขาก็เรียกว่าปล้อง จากข้อถึงข้อเขาเรียกปล้องส่วนใหญ่ที่ข้อมักจะมีตาอยู่ครับ ที่ข้อเนี่ยมักจะมีตาอยู่นี่เรียกว่าปล้องแหละ ตรงนี้เขาเรียกว่าปล้องแหละ โอเคนะ นี่ใส่สีนี้ก่อนตรงนี้เรียกว่าปล้องแหละ โอ้โหมองไม่เห็นเลย เรียกว่าปล้องนะครับสีเขียวเรียกว่าข้อโอเคนะถ้ามีข้อปล้องชัดเจนส่วนใหญ่เป็นลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ ข้อปล้องจะชัดเจนมากเลย นี่คือถ้าเกิดดูจากลำต้นนะแต่ถ้าเกิดดูจากลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่จะมีข้อปล้องที่ไม่ชัดเจนนี่คือความแตกต่างของลำต้นด้านภายนอก เดี่ยวคู่ต่างกันอย่างไร ครูแสดงให้ดูสองฝั่งเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากดูโครงสร้างภายในลำต้นบ้างล่ะอ้าวโครงสร้างภายในลำต้นครับ เราก็ผ่าออกมา เราพบเลยว่าชั้นที่เก็บสะสมตรงนี้แคบ เห็นไหมครับหนูเห็นไหม มันไม่เหมือนกับรากนะรากจะกว้างมากนี่แคบ แคบเห็นไหมแต่ดูของรากสิเบลอเลย รากกว้างมากเลย เห็นไหมครับรากลำต้นแตกต่างเลยถ้าเกิดดูจากโครงสร้างภายใน อ้าวโอเคนะครับทีนี้พอเห็นเราโครงสร้างลำต้นแล้วว่ามันแคบมันคือลำต้นแน่ ดังนั้นเราจะดูลักษณะของท่อลำเลียงมันเหมือนเดิมดูท่อลำเลียงเลย จะรู้ได้ไงเป็นเดี่ยวหรือคู่อันดับแรกครับดูท่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก่อน นี่คือท่อลำเลียงครับ นี่คือท่อลำเลียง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 มันอยู่กันเป็นระเบียบไหมครับนักเรียน ระเบียบไหม มันอยู่กันไม่เป็นระเบียบเลยกระจัดกระจายมั่วซั่วไปหมดเลยดังนั้นระบบท่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนั้นจะอยู่กันอย่างไม่เป็นระเบียบกระจัดกระจายไม่ต้องสนใจเรื่องแฉก อยู่ไม่เป็นระเบียบกระจัดกระจายรู้ว่าเป็นลำต้นเพราะตรงนี้แคบ รู้ได้ไงว่าเป็นลำต้นเดี่ยวเพราะท่อลำเลียงมันอยู่กันอย่างกระจัดกระจาย โดดเดี่ยวโอเคคราวนี้มาถึงลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่บ้าง ลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่สังเกตกลุ่มท่อลำเลียงครับจะอยู่กันอย่างเป็นระเบียบเห็นไหมเรียงตัวเป็นระเบียบเลย เราจะไม่สนใจแฉกนะครับ เป็นระเบียบเลยโดยข้างในนั้นมักจะเป็นท่อน้ำข้างนอกมักจะเป็นท่ออาหารโดยจะมีเส้นพาดผ่านระหว่างท่อน้ำท่ออาหารเขาเรียกว่าแคมเบียม นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าแคมเบียม เส้นที่พาดผ่านตรงกลางเนี่ยนี่อันนี้เขาเรียกว่าแคมเบียม ที่กูบอกไปแล้วว่าแคมเบียมทำหน้าที่การสร้างท่อน้ำท่ออาหารขึ้นมา ใหม่ตลอดทำให้มันสามารถอยู่ได้หลายปี เห็นไหมครับนี่คือความพิเศษของพืชใบเลี้ยงคู่มันจะมีแคมเบียมอยู่ด้วยและกลุ่มท่อลำเลียงมันจะอยู่กันอย่าง เป็นระเบียบ เป็นระเบียบครับดังนั้นไม่เป็นระเบียบที่เดียว ไม่เป็นระเบียบที่เดียวก็คือลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่เป็นระเบียบครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราผ่าแบบขวางอย่างเงี้ยเราจะเห็นมันเป็นจุดๆถ้าเราย้อมสีได้นะครับเราเห็นเลยว่ามันอยู่เป็นจุดๆจุดๆอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นจุดมาเลยจุดๆท่อลำเลียงกระจายแต่ถ้าเกิดเราผ่าตามยาวล่ะ เราจะเห็นเป็นเส้นครับ เนี่ยเห็นเป็นเส้นเลยเส้นนี้เกิดจากการ ผ่า ตามยาวครับ แต่จุดนี้เป็นจุดเกิดจากการ ผ่า ตามขวางครับ ถ้าผ่าตามยาวเห็นท่อลำเลียงเป็นเส้นถ้าผ่าตามขวางเห็นท่อลำเลียงเป็นจุด เก็ตนะ เนี่ยนี่เป็นเส้นนี่คือกลุ่มท่อลำเลียงหมดเลย เกิดจากการผ่าตามยาวลงมา แต่ถ้าเกิดเห็นเป็นจุดเมื่อไหร่เกิดจากการผ่าตามขวางของต้นพืชผ่าตามขวางฟึบอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นจุดแต่ถ้าเกิดผ่าตามยาวอย่างเงี้ยซีกเดียว เนี่ยจะเห็นเป็นเส้นลงมาแบบนี้ โอเคไหมครับนั้นการผ่าตามยาวตามขวางทำให้เราเห็นลักษณะของท่อลำเลียงเรียงแตกต่างกันเป็นจุดกับเป็นเส้น โอเคนะครับคราวนี้มาดูอย่างต่อไปก็คือใบ เห็นใบปุ๊บก็ตอบได้ครับนอกจากเห็นลำต้นเห็นรากแล้วเห็นใบก็ตอบได้ ใบทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง คือปรุงอาหาร โครงสร้างภายนอกของใบที่ตอบได้ว่าเป็นใบพืชเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่ให้ดูจากลักษณะโครงสร้างของเส้นใบ ถ้าเกิดเส้นใบวิ่งแบบขนานไม่เจอกันเลยโดดเดี่ยวคุณฉันจะไม่เจอใครเลยวิ่งกันแบบโดดเดี่ยวเลยคือเส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ แบบวิ่งขนาน แต่ถ้าเกิดมันไม่วิ่งขนานมันเป็นสารกันเหมือนตาข่ายเลยเป็นแบบร่างแหนั่นคือของพืชใบเลี้ยงคู่ครับ ดังนั้นต่อไปนี้ถ้าหนูเห็นใบปั๊บเขาถามว่าเดี่ยวหรือคู่ดูจากใบเอาง่ายมากเลย หรือดูจากลำต้น ดูจากใบลำต้นคงไม่มีใครขุดรากขึ้นมาดูโอเคนะครับอ้าวได้ อย่างต่อไปครับพอมันดูดอกบ้าง แล้วดอกบอกได้ไหมว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่บอกได้ครับ ลักษณะของดอกก่อนเลยดอกทำหน้าที่อะไรหน้าที่คือสืบพันธุ์ แบบอาศัยเพศ ดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าดอกนี้เป็นดอกของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว จะรู้ได้ไงล่ะดอกนี้เป็นดอกของพืชใบเลี้ยงคู่ เราจะดูจากจำนวนกลีบดอกครับ จำนวนกลีบดอกที่เราเคยเด็ดไปก่อนบางคนได้ใช้สไตล์ รักไม่รักรักมักมันหนังการ์ตูนอะไรเงี้ยเคยเจอนะครับเคยเจอเอามานั่งนับกันจริงคำนวณได้เลยนะลักษณะของดอกถ้าเกิดลงท้ายด้วย3หรือทวีคูณของ3หนูก็ท่องสูตรคูณเลย3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ถ้าลงท้ายด้วยเลขเหล่านี้ บอกเลยเป็นดอกของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ถ้ากลีบดอกอย่างเช่นอันนี้กลีบดอกเป็น 1 2 1 2 3 4 5 6 6ครับนี่คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แต่พอพืชใบเลี้ยงคู่ครับจะเป็น4หรือ5หรือทวีคูณของ4หรือ5นับครับ1 2 3 4 5เห็นดอกตั้งแป๊บบอกเลยว่าต้นมันคือพืชใบเลี้ยงคู่แน่นอนทำไมเก่งอย่างนี้เพราะเราเรียนมา <laughs> นี่ครับคือเพราะเราเรียนมาจบเรื่องของ ดอก แล้วเมล็ดบอกได้ไหม ถ้าเห็นแต่เมล็ดข้างนอกบอกไม่ได้ครับ เราก็ต้องเอาเมล็ดมาแช่น้ำแล้วผ่าดู ถ้าเกิดเราเอาเมล็ดแต่คนหนึ่งต้องรู้ก่อนว่าเมล็ดทำที่อะไรเมล็ดทำที่การขยายพันธุ์ละเพราะในเมล็ดจะมีต้นอ่อนอยู่ขยายพันธุ์ละนะครับที่ได้การสืบพันธุ์ของดอกนั่นแหละนะครับถ้าเกิดเราอยากดูว่าเมล็ดนี้เป็นของใบเลี้ยงเดี่ยวหรือคู่ให้ดูจำนวนใบเลี้ยง ในเมล็ดจะมีใบเลี้ยงอยู่ ถ้าเกิดมีใบเลี้ยง1ใบเขาเรียกว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวสมชื่อนะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวคือใบเลี้ยงใบเดียว แต่ถ้าเกิดพืชใบเลี้ยงคู่จะมีใบเลี้ยง2ใบ โอเคไหมครับใบเลี้ยง2ใบคือพืชใบเลี้ยงคู่ นี่คือใบเลี้ยงของมันส่วนใหญ่พืชใบเลี้ยงคู่นิยมเก็บเอาอาหารมาเก็บที่ใบเลี้ยง แต่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่นิยมเก็บอาหารที่ใบเลี้ยงแต่เก็บที่ในรูปของเอนโดสเปิร์ม เอนโดสเปิร์มคืออาหารครับ แต่พืชใบเลี้ยงคู่เอาเอนโดสเปิร์มมาเก็บที่ใบเลี้ยง อ้าวเขียนครับเอนโดสเปิร์ม ผิดเดี๋ยวละครูมาดูเขียนให้ถูกนะครับ เอนโดสเปิร์ม มันเอาไปเก็บ ที่ใบเลี้ยงจึงทำให้ใบเลี้ยงมีขนาดใหญ่นะครับแล้วปกป้องต้นอ่อนอยู่ข้างในนี่คือต้นอ่อนเห็นไหมครับ โอเคไหมให้ต้นอ่อนมันสามารถอยู่อย่างปลอดภัยอยู่ภายใต้ใบเลี้ยงนั้นใบเลี้ยงถ้าแยก2ใบได้เช่นถั่ว ก็แสดงว่าพืชใบเลี้ยงคู่ แต่ถ้าเกิดแยกไม่ได้ก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวโอเคนะครับอ้าวสลับเรื่องสรุป โครงสร้างของดอกอันนี้ เราก็จบเพียงเท่านี้แหละครับที่เราทำกันมาหลายสัปดาห์เนี่ยคือเป้าหมายคือใบนี้นะคือใบสรุปแล้วโอเคครับให้นักเรียนจดให้เรียบร้อยนะครับ อ้าวก็แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูนะใครส่งครูมาเรียบร้อยเดี๋ยวใบนี้ครูจะปริ้นให้ให้เราเก็บเอาไว้นะครับไว้อ่านเพื่อเรียนต่อสูงขึ้นนะโอเคครับสวัสดีครับ